สวัสดีครับคุณผู้ชมที่รักทุกท่านครับ มาดูที่เราตัดหญ้าเนี่ยครับท่านผู้ชม หน้าบ้านเมื่อสักครู่เนี่ยครับ ผ่านไปประมาณสัก 20 นาทีครับนี่ ตัดแบบนี้นะครับแถวข้างถนนเนี่ยครับ ทางเข้าสนามกีฬาจังหวัดน่านครับคุณผู้ชม มาชมที่เราตัดหญ้าแบบนี้ครับ ก็ตัดหญ้าไปโน้นครับ ประมาณสัก 300 เมตรนะครับ ทางนู้นครับ แล้วก็ทางนี้ เรียบร้อยครับ ดูข้างทางครับ <laughs> ถ้าตัดแล้วสะอาดสะอ้านครับ ตอนนี้เราตัดเรียบร้อยเราก็มาทิ้งไว้ครับ ทิ้งไว้ประมาณสัก 20 นาทีได้ครับ ถ้าเราทำแบบนี้นะคุณผู้ชม เครื่องเราก็จะใช้ทนนานมากครับ อันนี้เจ้าตัวนี้ผมก็เป็นสั่งซื้อจาก Lazada ครับ สมัยก่อนที่ผมสั่งซื้อจาก Lazada ไม่เป็นนะครับ ซื้อในอินเทอร์เน็ตไม่เป็นผมต้องไปซื้อที่ ร้าน จำหน่ายเกี่ยวกับ ร้านการเกษตรนะครับ ถ้าของดีๆละของมียี่ห้อราคาก็ประมาณ 8,000 นะครับ พวก มิตซูเนี่ยครับ มิตซูที่ผมเคยใช้มามิตซูแล้วก็พวก ของเอฟโกของอิตาลีแล้วก็ของ Honda ราคาประเภทนี้ก็นู่นนะครับ ประมาณเกือบหมื่นนะครับ <laughs> เอาเงินไปหมื่นนะ <laughs> แบบนี้ครับเกือบสมัยนั้นเกือบหมื่นเกือบหมื่นครับต่อไปต่อมาก็ 8,500 คุณผู้ชม ตอนนี้เราสั่งไปแล้วเราก็มาใช้นี่ครับ รุ่นนี้สมัยเก่านี่ เขาเรียกมิตซูพาวเวอร์นี่ครับท่านผู้ชม มิตซูพาวเวอร์ นี่ครับ หน้าตาเป็นแบบนี้ครับมิตซูพาวเวอร์นะครับ สมัย ก่อนที่เราซื้อจากร้าน การเกษตรนะครับ จากตัวนี้ราคา up ขึ้นมา 4,500 ครับ ต่อรองแล้วต่อรองอีกครับ เต็มที่ครับ ได้เต็มที่ครับ 3,800 บางครั้งก็ไม่ได้ครับ บางครั้งก็ 4,000 ถ้วนแต่สมัยนี้เราซื้อ Lazada เป็นแล้วก็ ไม่ถึง 2,000 นะครับ เราสั่งซื้อครับ สั่งซื้อก็ประมาณสัก 5 วันได้แล้วครับ ไม่ถึง 2,000 ก็ 2,000 มีทอนว่างั้นเถอะนะครับท่านผู้ชม แต่เราก็ต้องมาประกอบเองนะครับ ต้องมาฝึกประกอบเองครับ ไม่เป็นไรครับ ฝึกประกอบเองก็ไม่เป็นไรครับ เราจะได้เก่งนะคุณผู้ชม เราก็มาดูแลรักษาเขาแบบนี้ครับ มาดูครับว่า เราล้างกันแบบไหนครับคุณผู้ชม นี่ก็เราก็มาล้างตรงนี้ล้างตรงนี้ซะก่อนครับ ถ้าเราทำแบบนี้ ทุกครั้งนะครับ ที่เราตัดหญ้านะครับ เราอย่าทิ้งไว้นานครับ ถ้าเราทิ้งไว้นานนี่ก็ พวกเศษหญ้ามันติดนานครับ มันไม่ค่อยจะออกอะไรครับ นี่ก็เรียบร้อยนะครับ นี่ครับจากตัวนี้ก็ นี่แหละครับ ตัวนี้ต้องล้างเหมือนกันครับคุณผู้ชม ตัวนี้ก็ต้องล้าง แบบนี้ แล้วก็จะ เวลาเราจับก็มันจะไม่ จับมันจะนวลมือครับ <laughs> ล้างแบบนี้เราจับเรา มันสกปรกเราก็ไม่อยากจะจับครับ เนี่ยมันสะอาดเราก็อยากจะจับของเขาเนี่ยครับ ล้างแบบนี้ครับ ล้างจากตัวนี้ไปก่อนล้างพวก ถ้าเราตัดหญ้าด้วยสายเอ็นนะคุณผู้ชม ผมว่า เราตัดหญ้าด้วยสายเอ็นเนี่ยผมว่า ใส่จานแบบนี้ก็ดีครับ เพราะจานแบบนี้มันก็ กันเศษ ดินเศษทรายเข้ามาหาเรานะครับกันได้ประมาณสัก 80% ครับ แล้วก็กันก้อนหินด้วยครับ นี่ครับมันหนาเหมือนกันนะครับหนาแข็งเกรด A ครับ นี่เราซื้อมาต่างหากนะครับเพราะว่า ของแถมมากับเครื่องมันสีดำๆครับเล็กนิดเดียวมันบางครับเดี๋ยวเราต้องซื้อต่างหาก นี่ไปซื้อที่ร้านที่เขาขายเกี่ยวกับการเกษตรนะครับ ประมาณเกือบ200นะครับตัวนี้นะ เดี๋ยวจะลองสั่ง Lazada ดูว่ามีหรือเปล่าครับหน้าตาแบบนี้นะครับ มันกันได้อย่างนั้นกันอย่างนี้ตัวนี้มันกันนะครับ กันเศษหญ้าเศษอะไรเข้ามาหาเรานะครับ ต้องเป็นสเปคแบบนี้นะครับถ้าสเปคมันทู่แบบนี้มันใช้ไม่ค่อยดีต้องมีแบบนี้ครับ ให้มันเชิดขึ้นมาแบบนี้ครับ หน้าตาแบบนี้ถือว่าใช้ได้ครับคุณผู้ชมนี่แบบนี้นะครับ ใช้ได้ดีครับ เรามันออกมาล้างจากตรงนี้ครับ รอเครื่องเขาเย็นนะให้เครื่องเขาเย็นแล้วเราก็ล้าง นี่ดูเขานี่ครับ หากว่าเราใส่เจ้าตัว กัน สีแดงๆแล้วมันยังกระเด็นขึ้นมาขนาดนี้ นี่ถ้าเราไม่ขัดแบบนี้นะครับมันติดนานนานครับ ออกยากมากครับ นี่ครับแบบนี้ครับ ถ้าเราล้างแบบนี้เครื่องของเราก็จะใหม่ตลอดนะครับดูสภาพใหม่นะครับ ถึงแม้ว่าราคาถึงเขาจะถูกแต่ว่า เขาก็เวลาจะใช้งานแล้วก็มันมีคุณภาพนะครับ นี่ล้างออกง่ายครับ ถ้าเราทิ้งไว้พรุ่งนี้เช้าเนี่ยล้างยากครับ นี่ครับ เรา ทำปุ๊บล้างปั๊บเนี่ยยังล้างออกยากเลยครับดูมันติดครับโอ้โหสุดยอดเลยครับ ถ้าเขาติดนานถ้าเราไม่ล้างนะครับ ไอ้เจ้าหัวน็อตจะโดนล็อกหมดเลยครับนี่ครับ เจ้าหัวน็อตเดี๋ยวเราล้างปั๊บเราก็มาขันเข้าขันออกดูแล้วก็ มันอัดจระบีหัวน็อตพวกนี้ครับ เพราะว่าถ้าเราไม่ ขยันขันมันขันนี่มันจะ ขี้เกลือมันจะเกาะครับเกาะน็อต เนี่ยเวลาเรามาซ่อมเราเปลี่ยนหัวที่หลังเปลี่ยนยากครับมันขันไม่ออกครับ ขันไม่ออกปั๊บเราก็ ดีไม่ดีจะเปลี่ยนทั้งก้านนะครับถ้าขันตัวนี้ไม่ออกนะครับ เปลี่ยนทั้งก้านก็แพงครับทั้งก้านนะครับ รู้สึกก้านแบบนี้เราซื้อประมาณ800ครับซื้อจาก Lazada ล้างแบบนี้ก็สะอาดไป ประมาณ 80% ครับ ถือว่าใช้ได้ครับมีล้างง่ายครับ ถ้าเราทำมาปั๊บล้างปั๊บนี่ล้างง่าย เราล้างแบบนี้ก็ ยกไปเก็บไว้เลยก็ได้ครับปล่อยครับให้เขาแห้งเองครับ ไม่ต้องรอก็ได้นะครับ <laughs> เอาทิ้งไว้เราลืมไว้แถวๆหน้าบ้านเนี่ยหายครับ <laughs> เป็นว่าก็ ทุกอย่างก็เสร็จเรียบร้อยครับในยาล้างแบบไม่สะอาดดีครับนี่ครับ ถ้าล้างไม่สะอาดดีในพวกขี้เกลือในตัวสำคัญนะเกาะแน่นแล้วครับ ดูครับดู โอ้เรียบร้อย ทุกอย่างเรียบร้อย ก็มีเท่านี้แหละครับคุณผู้ชม นี่ครับ สวยไหมครับสะอาดสะอาดนะครับสวยไหมครับ เหมือนกับของใหม่เลย <laughs> คลิปนี้ก็คงจะลำลานั้นผู้ชมไปก่อนครับกดไลค์ครับกดแชร์กดกระดิ่งติดตามครับเพื่อเป็นกำลังใจครับสำหรับในการดูแล ทำความสะอาด เครื่องตัดหญ้าที่เรา ใช้มาแล้วนะครับ ใช้ทุกครั้งก็ล้างทุกครั้งก็ดีครับถ้าไม่ลืมนะขยันเอาครับ <laughs> บ๊ายบายครับ